สวัสดีจ้า มาจ้า มาลุ้นนอยวันที่ 20 กันจ้ะ ตรวจของวันที่ 19 ก่อนเนาะจ้ะพี่น้อง ของวันที่ 19 กาชาดเพิ่นออก 053 กับ 68 ตรงนี้ไปเข้าอยู่กาชาดเพิ่นเด้อจ้ะเด้อ ตรงนี้ไปเข้าอยู่กาชาดเพิ่นจ้ะ อัน 86 86 เลยจ้ะ 53 ตรงนี้ก็เข้าอยู่กาชาดเด้อจ้ะเด้อ ของปกติไปเข้าอยู่กาชาดเพิ่นเป็นตัวกลับเนาะจ้ะ ของแม่มิลาเป็น 35 เพิ่นออก 53 ว่าซั่น เฉพาะกิจ 127 กับ 60 60 ของแม่มิลาเป็น 06 ตรงนี้เด้อจ้ะเด้อ 06 ไปกินขนมเต็มๆ จะเป็นตัวกลับเนาะจ้ะเนาะ 06 27 บ่มีพี่น้อง พิเศษ 431 กับ 69 69 ก็เป็นตัวนี้เด้อจ้ะเด้อ ของแม่มิลาเป็น 96 ตรงนี้ ตัวชอบพร้อมพี่น้อง ตัวนี้คู่กันมา ตัวชอบ 69 กับ 31 69 กับ 31 31 ตัวนี้เด้อจ้ะเด้อ ของปกติสูตรปลดล็อกปลดหนี้ปลดสินที่เว้าทุกวันไปได้ทุกนอย เพิ่นออก 431 ว่าซั่น เข้า 31 เนาะจ้ะเนาะ 0 หลัก 10 บ่มาเด้อจ้ะเด้อ มาแต่ 0 หลักหน่วย ปกติ 292 กับ 86 86 ตรงนี้จ้ะ 86 ได้กินขนมเต็มๆ นะจ๊ะเนาะ ตัวเน้นของแม่มิลาในสี่ตัวหน้านี่ อันนี้ก็ 86 จ้ะ ชนกันอยู่แบบนี้ จัดมาไว้สี่ตัวหน้านี่ก็เข้าเต็มๆ นะจ๊ะเนาะ เข้าวิ่งรูดที่ 0 เข้าวิ่งรูดที่ 3 เพราะว่า 60 ของเฉพาะจิตนะจ๊ะเนาะ 60 ของเฉพาะจิต 361 กะเข้าวิ่งรูดที่ 3 แต่ว่าจุดนี้น่าจะมาอยู่ปกติแน่เนาะ 0 กับ 3 บ่มาเด้อพี่น้องเด้อ บ่มาอยู่จุดนี้ แต่ว่ามาอยู่จุดอื่นแบบนี้ มี 3 มี 3 มี 0 เอา VIP 361 กับ 84 ออกนำก้นเด้อจ้ะเด้อ อันนี้ 84 เข้าตรงนี้เด้อจ้ะ ของปกติสูตรปลดล็อกปลดหนี้ปลดสินคือจุดนี้ จุดนี้ อันนี้คำนวณมาจากเลขออกปกติตัวบนจ้ะ เพิ่นออก 84 กับตรงนี้เด้อจ้ะเด้อ ไปเข้าอยู่ VIP 84 ตรงนี้ ถ้าพี่น้องแคปหน้าจอไว้ ถ้าแม่มิลาเฮ็ดคลิปเฮ็ดบอกแคปหน้าจอไว้ ไปนอยต่อนอยตรงหมดเด้อจ้ะ มื้อนี้ตรงหมด บ่เข้าแต่ตรงนี้ เฉพาะจิตนี่จะบ่ตรง อันนี้ก็ตรงนอย นี่ก็ตรงนอย นี่ก็ตรงนอย ของพิเศษปกติ VIP ตรงนอยหมดทุกอัน พี่น้องเฮามาลุ้นต่อจ้ะ ลุ้นต่อของวันที่ 20 เนาะจ้ะเนาะ 0 หลัก 10 บ่มาจ้ะ มา 0 หลักหน่วยว่าซั่นมื้อนี้ เอา เฮามาลุ้นต่อ เฮามาลุ้นต่อ พี่น้องหาปากกา วางหลายๆ เนาะจ้ะเนาะ ปากกาก็หลายๆ แต่มันบ่ออก เลือกหาเอา สาแน่เด้อจ้ะเด้อ เอา มื้อนี้ก็เฮ็ดได้แบบนี้ ไปได้สี่นอย อยากไปกาชาดนั่นก็ไปกาชาด หลัก 10 หลักหน่วย หลัก 10 ได้ 1 ได้ 0 ได้ 7 หลักหน่วยได้ 8 ได้ 6 ได้ 4 ว่าซั่น จัดไป 18 16 08 06 จ้ะ ตัวชอบของแม่มิลาจัดไว้ในสี่ตัวหน้า บางทีออกแบบนี้ แบบนี้ สี่ตัวนี้ ตัวชนหลายจัดไว้ให้พี่น้องได้วิ่งรูดที่ 1 กับ 0 กับ 6 กับ 8 สี่ตัวหน้าแม่มิลาวิ่งรูดอยู่ที่ 1 กับ 8 จ้ะ วิ่งรูดที่ 1 กับ 8 เอาแคปหน้าจอตรงนี้อีกจ้า ไปน้อยต่อน้อยบ่เปลืองเงิน นี่ ปกติ อยากไปทุกน้อยก็ไปทุกน้อย อยากไปแต่ปกติและ VIP ก็ได้ สูตรปลดล็อกปลดหนี้ปลดสินคือจุดปกติจุดนี้แล้วจ้ะเด้อ เฉพาะจิตหลักสิบหลักหน่วย หลักสิบหลักหน่วย สำหรับพี่น้องเข้ามาชมใหม่เนาะจ้ะเนาะ อันนี้ปกติหลักสิบได้ 1 ได้ 8 ได้ 4 ได้ 1 ได้ 8 ได้ 4 เป็นหลักสิบ หลักหน่วยได้ 6 7 8 จ้ะ 6 7 8 จับคู่ได้เก้าคู่ จุดนี้บ่พลาดดอกพี่น้อง เอา คำนวณมาจากเลขออกปกติตัวบนจ้ะ เอาไว้ลุ้น หลักสิบหลักหน่วย หลักสิบได้ 1 ได้ 9 ได้ 0 ถ้าตรงนี้เป็นเลข 1 ตรงนี้ก็จะเป็นเลข 9 เป็นเลข 0 แล้วจ้ะเด้อตรงนี้ นี่ หลักหน่วยได้ 7 8 9 ว่าซั่น 7 8 9 คือหลายตัวแท้ แม่มิลาก็จับมา จับตัวชนหลาย จับตัวแบบนี้ที่ชนอยู่ในหลายน้อยก็จัดมาไว้แบบนี้แล้วจ้ะเด้อ จัดมี 1 มี 8 นี่ ชนกันอยู่คือเก่า อันนี้อยู่หลักสิบ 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 อันนี้อยู่หลักหน่วย จัดมาไว้แบบนี้ ให้พี่น้องได้ลุ้นแต่ละวัน แคปหน้าจอไปน้อยต่อน้อย เลขเบิ้ลพี่น้อง ตาดีก็แนมเอา 99 ว่าซั่น 99 จากเฉพาะจิต 99 จากเฉพาะจิต 88 จากตรงนี้จ้ะ 88 จากปกติ บ่ซื้อบ่เป็นหยัง หลายตัวเนาะจ้ะเนาะ 22 จาก VIP จ้ะ 22 จาก VIP 99 จากตรงนี้ 99 จากตรงนี้ ชนกันอยู่แบบนี้ จากเฉพาะจิต 99 แล้วก็ 99 ตรงนี้ เอา แคปหน้าจอไปน้อยต่อน้อยก็สิเป็นประมาณนี้จ้ะ ของวันที่ 19 เข้าพิเศษ เข้าพิเศษ ปกติเข้าปกติ VIP เข้า VIP บ่เปลืองเงินเนาะจ้ะเนาะ ตรงน้อยตรงหลัก ประมาณนี้จ้า เฮงปังๆ แล้วเจอกันในคลิปต่อไป สวัสดีจ้า รวยๆ จ้า